ละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons td ภาค หก ครับผม เอาล่ะ วันนี้เรามาดู challenge กันนะ เปิดกล่องขึ้นมาก่อนเลย ปัง ได้ หนึ่งร้อย Monkey Money นะ เดี๋ยวนี่อะไร โอ้มาอีกแล้ว อีเวนต์แบบนี้มาอีกแล้ว จริงๆมันน่าจะมีมานานแล้วนะ แต่ผมน่าจะไม่ได้ส่งสังเกตเขา โอเค ให้เล่นได้ ห้า ตัว มีวิลเลจให้ มี banana farm ให้เต็มที่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามอ่ะ มันก็มี banana farm เยอะไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันให้เล่นตัวแค่ไม่กี่ตัวเอง ตัวที่น่าสนใจหรอ เรามีวิลเลจช่วยอยู่แล้ว วิลเลจทำให้มองเห็นพรางตัว แน่นอนครับ หลายๆคนน่าจะรู้ผมจะเอาฮีโร่อะไรมาทารา
Embrace the sun!
ครั้งนี้ผมเอา skin มาใส่ด้วยแล้วกัน <laughs> มา skin นักรบจีน หรือว่าโรมันผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะโรมันก็ได้ เริ่มมาวางก่อนเลย จุดนี้ดีอยู่แล้ว โอเค
Strategy before strength.
ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอา banana farm เยอะทำไมในด่านนี้อะเนาะ ทั้งๆที่มันก็ให้เราเล่นแค่ไม่กี่ตัวเองอะ ผมอาจจะวางสัก สัก โห ด่านนี้ให้ไปแปดสิบด่านเลยเหรอ <laughs> ของจริงแฮะ ผมอาจจะวาง banana farm สักต้นเดียวพอนะ โอเค เอ๊ะ ถ้าจะวาง banana farm แค่ต้นเดียว สู้เราไม่วางเลยจะดีกว่าเหรอ <laughs> ลองดูแล้วกัน คือมันระบุมาให้เราแล้วครับว่าเราเล่นตัวอะไรได้บ้างอะ แต่มันเหมือนกับว่ามีการให้เราเลือกสายนิดหน่อยจาก Ultra Juggernaut หรือว่า Crossbow Master จบสบายๆครับ จบด่าน แปดสิบ นี่ง่ายมากบอกเลย เนื่องจากตัวที่เขาให้เราใช้ไง ด่านร้อยก็ทำได้ ผมไม่ซื้อ Banana Farm ยังได้เลยอะ ผมว่านะ แต่จะซื้อสักหน่อยเป็นพิธีครับ จะช้าไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Banana Farm เอาสายไหนก็ได้ครับเกมนี้ไม่ได้ระบุเต็มที่ได้เลย โอเค
Onward to victory.
ผมว่าสายยืมตังก็ดีเหมือนกันนะ เนอะ จะได้จบจบในอันเดียวไปเลย ถ้าถ้าถ้าเป็นสายยืมตังอ่ะผมว่าจบในตัวเดียวได้ อือฮึ ชิวๆครับ ผมซื้อ Banana Farm แค่หนึ่งพอ หกร้อยแปดสิบหรอ สบายมากๆ โอเค หกร้อยแปดสิบต่อไปสองพันแปดร้อยกับอีกแปดนะ เริ่มแพงแล้วพอเริ่ม tier สูงแล้วไง อโดล่าก็อยู่ในจุดที่แบบว่าแข็งแกร่งมากเลยครับ ตีเหล็กก็ได้พรางตัวก็ เอ้ย เราไม่มีป้องกันพรางตัวตอนนี้นี่นะ อืม ตัวที่ใช้ได้ก็จะมีแค่ Dart Monkey เท่านั้นนะในช่วงนี้นะ เดี๋ยวพอไปหลังๆแล้วมีวิลเลจช่วยก็จะตีได้
Onward to victory.
ตอนนี้ก็ไปแบบนี้ไปก่อน ร้อยผมได้แบงก์ก็ บ่อยละ โอเคครับ พอได้แบงค์เสร็จผมมาอัพให้มองเห็นพรางตัว จะได้ตีพรางตัวได้อีกอย่างหนึ่งทำการเพิ่มระยะ ของเขา ทำให้เขาตีได้กว้างยิ่งขึ้นเนี่ยพรางตัวมาพอดีเรียบร้อย อือฮึ ก็ปล่อยแบงค์ให้เก็บเงินไปก่อน ผมต้องการอีกทีหนึ่งหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่น่าติดอะไรเท่าไหร่ รอจนกว่าจะเต็มแบงค์แล้วกันนะ ตอนนี้ผมมาซื้อ วิลเลจดีกว่า Monkey Village เดี๋ยว ด่านนี้จำกัดแค่ห้าตัวใช่ไหม ใช่สิ ต้องใช่อ่ะ ด่านนี้จำกัดแค่ห้าตัวนะ โอเค ผมเข้าใจแผนของคุณละ เพราะฉะนั้น Banana Farm ผมก็ <laughs> ใช้เยอะไม่ได้ อืม เก็บเงินได้ประมาณหนึ่งผมก็ต้องนั่นเลยอะรีบขาย งั้นผม deposit ไปก่อน เพื่อเอา interest เต็ม เงินเพียบเลยอะ ผมรอทำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เชื่อมั่นในดาร์ตไปก่อน ว่าดาร์ตจะเอาอยู่ เสริมนิดนึง ส่วนพอได้เงินมาแล้วผมก็ deposit เข้าไปใหม่ ผมไม่ได้แบบรีบใช้เงินมากขนาดนั้นในช่วงนี้ไง มันก็การ interest เงินเข้าไปเดี๋ยวมันก็ให้เงินเรากลับมามากยิ่งขึ้น อืม ตอนจบด่านนะครับ โอเค อันนี้เราใช้เทคนิคของ Banana Farm สายกลาง หรือว่า Banana Farm เป็นสายแบงค์นั่นเองนะ หลังจากที่เต็มก็จะเอาเงินออกมาอีกรอบหนึ่ง
Rejoice.
อือฮึ แต่ผม deposit ใหม่ทันทีเลย อืม นี่เป็นหนึ่งในวิธีปั๊มเงินเล็กน้อยนะ ทำไมผมต้องปั๊มเงิน เพราะว่าผมต้องเอาเจ้าหนี้ เป็นตัวให้เงินของเรา ซึ่งผมใช้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปบิลเลจแล้ว อือฮึ เซรามิกยังเสร็จเราก็ไม่น่ามีอะไรต้องกังวลละ พอตีเสร็จปุ๊บ collect ปั๊บ ผมน่าจะใกล้ถึงจุดที่จะต้องขายมันแล้วมั้ง
Have courage.
จบด่านนี้แหละ ค่อยว่ากัน
Be the light. All is as it should be.
การเงินก็ไปเรื่อยๆ ถ้าผมอัพเจ้านี้ก็ไม่เร็วเหมือนกันนะ จะเป็นสายไหนดี เอาเป็นสายกลางแล้วกัน หมายถึงว่าคู่ไปกับสายกลาง น้ำยาจะได้แบบมี damage ช่วยเหลือเล็กน้อย แล้วก็เติมน้ำยา buff ขึ้นมาครับ ยา buff ตีเร็ว โอเค ผมเอาแบบฝากแบงค์ไปเลยแล้วกัน ไม่ใช่ฝากแบงค์สิ กู้ยืม อืม ผมจะเอาเจ้าเนี่ยแหละ มาทำให้เจ้า crossbow แข็งแกร่งก่อน ทำเป็น sharpshooter ไปเลย เงินมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรกับอะไรมากมายไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ อือฮึ เงินในแบงก์ก็โอเคนะ และตอนนี้ครับ crossbow ของเราก็สามารถตีเหล็กเป็นเพราะได้รับการ buff น้ำยาของ alchemist นั่นเอง ก็คือ crossbow พวกนี้แข็งแกร่งเลย ตี crit ก็ได้ ระยะโจมตีหรือ damage ที่ที่แท้จริงของเขาอาจจะแบบไม่ได้รุนแรงมาก แต่ก็โอเค ได้เงินมา กู้ยืม deposit เข้าไป โอเค จบด่านนี้น่าจะ collect เงินออกมาได้เนาะ การป้องกันของเราโอเคอะจริงๆอะไอ้เจ้าตัวเนี้ย buff ให้ค่อนข้างโอเคเลยนะ อือฮึ
Have courage.
เนี่ยเป็นเทคนิคทำให้การกู้ยืมเงินจบเร็วขึ้น โดยการใส่เงิน deposit เข้าไปใหม่ แล้วพอมันเต็มเราก็ขายออก ดึงเงินออกแล้วเราก็กดเงินกู้ยืมใหม่อีกรอบนึง นี่คือการเล่นกับแบงค์นะครับ อือฮึ อโดล่าเราก็แข็งแกร่งเอาการ
All is as be.
จบด่านนี้เดี๋ยวผมจะ collect แต่ก่อนอื่นกู้ก่อน มีเงินห้าหมื่นเลยนะเนี่ย
All is as it should be.
จบด่านนี้แล้ว collect จบไปไว้จบแล้ว collect และ deposit เข้าไปใหม่ โอเค
Rejoice.
อืม เงินมีห้าหมื่น จริงการกู้มาเราไม่ได้ใช้เนี่ยผมก็ <laughs> ไม่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อการเงินนะ อือฮึ ผมเก็บมันไปก่อนแล้วกันผมอัพเจ้านี้ก่อน บัฟตลอดการครับ
All is as it should be.
หืมโหดแน่เลย
All is as it should be.
สบายสบายชิวๆ มันจะล้นนะสิ โอเค การโจมตีทำหน้าที่ได้ดีด้วย การป้องกันก็ไม่ได้แย่เลย ผมโอเคมากๆ อือฮึ
Prepare yourselves.
จัดไปครับ มาเลย บี เอฟ บี ผมว่าแป๊บเดียวนะ อืม แป๊บเดียวนะ พอได้รับการบัฟของ alchemist มาเก่งขึ้นนะ บอกเลยครับ ตอนนี้ถึงตัวจะน้อยแต่เข้มแข็งเอาการนะ ครับ
All is as it should be.
ได้อีกตาหนึ่ง โอเค สีม่วงก็ยังตีไม่ได้
All is
อยู่ดี เว้นแต่จะกดความสามารถ
as it should be. Be the light.
อืม ก็จะยิงเข้า ขอเล็กมาก่อนแล้วกัน
Yet stronger.
โอเค
Be the light.
อัพละ Crossbow Master โหดเลยครับทีนี้ เอาจริงไหม การเงินเราไม่ได้ต้องการขนาดนั้นแล้วอะ ผมสามารถขายเจ้านี้ได้แล้วนะ อืม มันเต็มอีกรอบนึงอะ เอาตรงนี้ดีกว่า ผมซื้อ Crossbow Master เสร็จเมื่อไหร่อะ จากการเก็บเงินถอนเถินไปมาอย่างเงี้ย ผมก็จะ ทำการขายเขาแล้วก็ซื้อเป็นวิลเลจ สายบนบัฟแล้วก็เพิ่มการโจมตีขึ้นไปอีกนะ จะได้แบบมั่นๆเลย
Prepare yourselves.
สบาย
All is as it should be.
ตอนแรกว่าจะเก็บเงินแบบให้หมด คือคืนเงินแบงค์ให้หมดก่อนอะแล้วค่อย
All is as it should be.
ค่อย collect ออกมา แล้วก็ยืมใหม่อย่างเงี้ย ตอนแรกกะทำแบบนี้นะ แต่แบบมันเต็มซะก่อนไง ก็เลยต้องจำใจขายทิ้ง จำใจหมายถึงว่าไม่ใช่ขายสิ เอาเงินออกมาเลย โดยที่ไม่ได้เป็นไปตามแผน เดี๋ยวเต็มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะขายเขาละ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวิลเลจเลยจบ ห้าตัว มันให้เล่นห้าตัว ผมเล่นห้าตัวครับ แล้วคัดสรรมาอย่างดีสายที่มันให้มานี่มันชัดเจนอยู่แล้วครับ แบบนี้เก่ง อืม เข้มครับ เข้ม Crossbow Master สองตัวนี้ก็เข้มมากแล้วนะ อืม โอเค สบายสบายยิง ชิวๆ โอ้โห
Onward
โมแอปนี่แบบไม่ต้องคุยกันเลยอะ
to victory.
หมดครับ หมดสิ้น ยังไม่ได้ ผมขายแล้วนะ ตัวที่ห้า ไว้ตรงนี้ไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจ เอาตีพังตัวเป็นด้วย เพราะเอาไปสายล่างไม่เป็นประโยชน์แล้ว <laughs> แล้วเก็บเงินอีกแค่แบบจึ้งเดียวเท่านั้นอ่ะ เราก็จะได้สายบนช่วยโจมตีและ buff กับ ไอ้เจ้าพวก Crossbow Master ให้เก่งยิ่งขึ้น ตอนนี้จริงๆก็ buff ดูระยะนี่ไง ระยะสุดๆเลยอ่ะ ของจริง อื้อหือ เยอะมากกว้างมากจริงๆอ่ะ โอ้โห เยี่ยมเลย ตอนนี้ผมว่ามีลุ้นแล้วนะ ไปด่านร้อยอ่ะ มีลุ้นเลยอ่ะ ระยะมันกว้างมากจริงๆนั่นแหละ แล้วกระสุนยิงเป็นปืนกลเลยครับ มันยิงไม่โดน มันติด <laughs> ถ้ามันไม่ติดไอ้ ไอ้นี่นะ สบายไปแล้ว
Rejoice!
อืม ผมให้เขายิง first นั่นแหละ จะง่ายขึ้นเยอะแล้วครับ คราวนี้นี่คือสมบูรณ์แบบแล้วนะ อย่างที่บอกนะ จำนวนน้อยครับ แต่เข้มข้นทุกตัว โอ้โห ปรับ strong เลยพี่น้อง จะได้จบเร็วๆหน่อย อื้อหือ นัดเดียวอ่ะ โมแอปพังอ่ะ แล้วถ้าเป็นพวกตัวเล็กๆพวกนี้นะ ยิงชิ่งครับ บางทีคุณจะสังเกต เออ ยิงชิ่ง แต่ทำไมบางทีมันยิงแล้วมันไม่ ไม่ ไม่ชิ่งล่ะ มันยิงไม่โดนครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ อืม มันยิงไม่โดน แต่อย่างนี้สบายครับ ดูครับ บี เอฟ บี พังในสองทีนะ โมเอลก็นัดเดียวครับ ตัวธรรมดาพวกนี้ก็เสร็จนะ อโดล่าที่ยิงม่วงไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับ หนึ่งใช้ความสามารถกดเอาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ อโดล่ามันไม่มีทางเลเวลเต็ม เพราะฉะนั้นเงินที่เหลือที่เรามีนะ จะมาอัปเกรดเขา อืม ได้ได้ อย่างนี้ได้อยู่ อย่างเงี้ยเร็ว ให้แบบมีตัวหนึ่งยิงตัว strong แล้วพอมันอ่อนแอมา
Yes.
อ่อนแอมามันก็เสร็จเราอยู่แล้วไง อืม เสริมเหล็ก เสริมเหล็กอะ เสริมเหล็กกับพิซซ่า
Direct me.
อัพเข้าไปครับ
To prepare yourself.
ดูนะ ดูซี เอ็ม จี นะ โดนวิเลจยิงเข้าไปครับ นั้นเราเท่าไหร่ไหนดูซิ มองไม่ทันแล้ว เราชนะแบบธรรมดาแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมาก ทีนี้ไปดูถึงด้านหนึ่งร้อยแล้ว กัน
Direct me.
อย่างที่บอกครับ เน้นคุณภาพนะ ไม่ใช่จำนวน จริงๆจะเน้นจำนวนก็ได้แต่มันให้เล่นแค่นี้ <laughs> ก็เลยแบบว่ากลายเป็นเน้นคุณภาพไปแทน
By your leave.
แต่ถ้าคุณให้เล่นมากกว่านี้นะ ผมเน้นได้ทั้งคุณภาพแล้วก็จำนวนในเวลาเดียวกันด้วย แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ผมเอาอยู่อยู่แล้ว ไปรอลุ้นด่านอย่างด่านนู่นอย่างเดียวแล้วอะ ด่าน อ่า ดี ดี ที อะ แต่สำหรับผมนะ ถ้ามันจะโหดระยะมันกว้างไกลขนาดนี้นะ ผมโอเค เออ ระยะโจมตีของวิลเลจนี่คือทั้ง map นะ แต่ที่วงที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ระยะโจมตีนะครับ แต่เป็นระยะ buff อืม เป็นการระยะมองเห็นที่เขาจะ buff ผมใช้คำว่ามองเห็นก็เพราะว่าบางตัวอย่างเช่าอะไรนะ มังกี้ซับอะ ตัวเรือดำน้ำอะครับ ที่พออัพสายบนไปขั้นสองแล้วมันสามารถมองเห็นเหมือนกับที่พรรคพวกมองเห็นนะครับ ถ้าวิลเลจมองเห็น bloons เรือดำน้ำก็เห็นตาม ก็ไปด้วยกันได้อยู่ดี
Direct me. Prepare yourself. Rejoice.
อือฮึ อืม ทีนี้เราก็เช็ค damage นัดหนึ่งตกประมาณห้าร้อยนะ ที่ผมนับห้าร้อยเพราะว่าบางทีมันยิงแล้วชิ่งไปโดนอีกตัวหนึ่งไง แล้วมันมีสองตัวอยู่ ผมก็เลยรวม damage เข้ามา แต่มันไม่ได้เป๊ะนะ พูดตามตรง อือฮึ จริงๆอ่ะ การเอาเงินมาซื้อเลเวลให้กับอโดราแบบเนี้ย ไม่คุ้ม จริงๆมันควรให้เขากินมากกว่า จะคุ้มกว่า แต่เนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าเงินผมไม่เป็นไรอ่ะ
Yes.
ไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นอยู่แล้ว ก็อย่างนี้ก็ได้
Yes. Rejoice.
อย่างตัวโหดด่านนี้นะ มันกลายเป็นวิลเลจกับ Crossbow Master ครับ ไม่ใช่ฮีโร่ แต่ฮีโร่เก่งเหมือนกัน ความสามารถเขาพอกดแล้วอะ เก่งเอาการ
All is as it should be.
เจ็บ เจ็บหมด เจ็บหมด ตัวใหญ่ๆแต่ช้าแบบนี้ก็เสร็จเราครับ
All is As it should be.
โอเค
Yes.
หมื่นแปดเหรอ มาด่านเก้าสิบ
Prepare yourself.
ดี ดีที มาแล้ว เร็วมากนะ เร็วมาก เก็บอย่างรวดเร็วอ่ะ โอ้โห บี เอฟ บี จำนวนมาก โดนกวาดกลายเป็นโมแอปเลยครับ
Yes. Rejoice.
ในตัว บี เอฟ บี จะมีโมแอปอยู่สี่ตัว มันก็คูณไปเรื่อยๆนะ และในตัวโมแอปก็จะมีเซรามิกอยู่สี่ตัว ในตัว ซี โอ เอ็ม จี จะมีโมแอป อยู่สี่ตัวเหมือน
All is as it should be.
กัน อืม มันก็คูณไปเรื่อยๆเนาะ
Prepare yourself. All is as it should.
ใน ดี ดีที จะมีตัวเซรามิกที่เป็นที่เป็นพังตัวและ regen อ่ะสองตัว เอ๊ะ หรือสี่ ไม่เคยไม่ไม่เคยสังเกตขนาดนั้นนะ เพราะว่าให้ความสนใจไปที่ตัว ดี ดี ที เองมากกว่าอยู่แล้ว
All is as
แต่ถ้าในตัวแบดอะตัวสีม่วงอันนี้จะชัดเจนนิดนึง ตัวสีม่วงจะมีเวลามันพังอะนะ จะออกเป็นตัว ซี เอ็ม จี หรือสีเขียวออกมาสองตัว บวกกับ ดี ดี ที อีกสองตัว รวมแล้วเป็นสี่ตัว
Direct. Yet strong. All
สบาย สบายมากๆเลย
should be.
ดูการโจมตีสิครับ สบายมากๆ โอ้โห ไม่มีใครผ่านโค้งมาได้แล้ววะเนาะ
All is as it should be.
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป พังออกมา สบาย
Direct me.
เลเวลจะยี่สิบแล้ว
Yet stronger.
ทันอยู่แล้วล่ะ ยิ่งอึดมากตัวนี้ เออ และถ้าตัวเรือบินตัวนั้นน่ะอยู่ในระดับไหนอ่ะ
All
อย่างเช่นเป็นเสริมเหล็กหรือเปล่าอะครับ
as it should be.
ถ้ามันเป็นเสริมเหล็กอ่ะ เวลามันพังออกมา มันก็จะเป็นตัวลูกน้องจะเป็นเสริมเหล็กหมดเลยนะ อืม
All is as it should be.
ซึบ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 สบาย เยอะจริงด่านนี้ แต่ก็พอเราเคลียร์ตัวยักษ์ไปได้แล้วก็จะเริ่มดียิ่งขึ้น แล้วผมไม่ได้กด skill ความสามารถของใครด้วยเลยนะ
Direct me.
เร็วยี่สิบเต็มละ
I was born. All is as it should be.
maximum ครับ ไม่ต้องกดครับความสามารถ แบดมาแล้ว
Invoke the higher powers.
ชิมเลเซอร์เขาเถอะ
We are the righteous.
โอ้โห
Direct me.
โอ้โห เท่ดีเหมือนกันเนี่ย ดอลลาร์
Be the light.
แสงมันยังกับแบบ
All is
สวยขึ้น นี่
as it should
เออ สวยมันเป็นเหมือนแบบเหมือนลูกไฟอ่ะ เจ๋ง ได้อินสตามังกี้เป็นมังกี้วิลเลจศูนย์หนึ่งหนึ่งถ้าเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่จะเป็นสายช่วยให้เห็นพังตัวแล้วก็ซื้อของถูกหรือว่าให้เงิน ก็โอเคเหมือนกันนะ
Yes.
ใครทำหน้าที่ได้ดีที่สุด โอ้โห ผมแบบเลือกไม่ถูกจริงๆอะ่ะ เพราะว่า crossbow ก็ดี แต่วิลเลจเพิ่งมาตอนหลังๆ ยังทำ damage ได้ขนาดนี้ไปเรื่อยๆเขาก็โหดกว่า แต่ยังไงก็ต้องมอบให้กับ Crossbow Master นะครับ ตัวนี้แข็งแกร่งจริงๆ แล้วทุกอย่างก็ได้รับการเสริมพลังจาก alchemist สายบนด้วย เพราะฉะนั้นผมเลือกแล้ว ผมจะเอา alchemist สายบนเนี่ยขึ้นปก ถ้าสมมติว่าปกอันเนี้ยมันไม่ใช่ alchemist สายตัวนี้นะ ผมเตือนผมด้วยแล้วกัน ผมจะแก้ให้ <laughs> โอเคประมาณนี้ แต่มันน่าจะเป็นแหละ มันน่าจะเป็น เอาละ เอาละครับทุกคนก็จบกันไปนะ กับการเล่นในครั้งนี้เป็นไงกันบ้าง ค่อนข้างที่จะแบบสบายๆ ชิลๆ ไม่มีอะไรมากเนาะ <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองครับผม ส่วนตัวผม PunzaHoney เนี่ย เดี๋ยวต้องขอลาทุกคนไปก่อนละ ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม